เอาเลยอ่ะ อันนี้รถสุดยอด สุดยอดรถ น้ำสูงมากครับ ขึ้นเรื่อยๆข้าม คลองวัดเสมียนมาแล้วนะครับ นี่กำลังไปต่อ นู้น นี่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ดูพลังงาน มหาศาล น้ำลดลงในพริบตา ตอนนี้เราอยู่
ตอนนี้อยู่หน้าซอยสินพัฒนาธานี1นะครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปประมาณ100กว่าเมตร100
อะไร
เมตรเศษนะ
ไปหน้าวัดเสมียน
ที่จะไปถึงสะพานทอดไปวัดเสมียนนารี
มาเลย
ครับ นี่เรามา กับทีม วิศวกรติดตั้งนะครับ
ใช่ไม้พายไหม มีไม้พายเข้ามาด้วยครับ มาแล้วนะครับ ดีกับพายเองเยอะเลย <laughs> ลุยน้ำ หายไปเยอะเลยนะครับ นี่คือระดับที่เคยถ่ายรูปไปให้ดู โอ้สุดยอดสุดยอด เยี่ยม
นี่คือระดับที่เรา ดูดนะไม่ใช่ระดับที่น้ำท่วมนะ
ใช่ครับน้ำหายไปเยอะเลยนะครับ โอ้ขอบคุณพระเจ้า เยี่ยม แทบจะไม่เหลือเลย หมดเลยครับ